สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนูพาทุกคนมาชมวิวพันล้านนะคะ มันก็สายแล้วเนาะแต่ว่าบรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะวันนี้นะคะ เห็นบรรยากาศแล้วทุกคนคงจะมีความสดชื่นมากๆเลยเห็นไหมคะ ทะเลเมฆทะเลหมอกพร้อมนะคะ เห็นแล้วมีพลังไหมคะครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่รักธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะ ว่าเราอะสมองปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วยิ่งการที่เราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะ เราได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วเรามีความสุขเราก็ส่งต่อความสุขนี้ให้กับทุกคนได้เลยค่ะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ว่าคุณจะมีความสุขในเรื่องไหนนะคะ คุณสามารถนำสิ่งนั้นมาสร้างพลังให้กับตัวคุณเองแล้วก็เพิ่มพลังให้กับผู้อื่นได้เลยนะคะ เห็นธรรมชาติแล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง สามารถเม้นมาได้เลยนะคะ คุณนูเชื่อว่าทุกคนคงจะมีความสุขและได้รับพลังไปกับคุณนูด้วยนะคะ วันนี้คุณนูก็นำความรู้ดีๆนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆ พลังงานดีๆนะคะ มาฝากทุกๆคนนะคะ มันทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่ยิ่งขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว รู้สึกถึงความแบบกระตือรือร้นและความเพิ่มมีพลังนะคะ <laughs> เห็นไหมคะน่ะ เถียงนาน้อยนะคะ ทางอีสานก็จะเรียกเถียงนาน้อยเนาะแต่ว่าทางบ้านคุณนูเรียกอันห้างนะคะ <laughs> ไม่ใช่ห้างอันในอ่าเมืองกรุงหรือว่าห้างเซ็นทรัลห้างสรรพสินค้านะคะแต่เป็นห้างเถียงนานะคะ เห็นบรรยากาศแล้วสดชื่นมากๆเลยนะคะ วันนี้ทุกคนนะคะ อยากจะสร้างพลังให้กับตัวคุณเองนะคะครูนูได้นำคำถามนะคะ สร้างพลังตอนเช้านะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ซึ่งครูนูได้ไปอ่านหนังสือนะคะ ของอ่าเรื่องอะไรเอ่ยปลุกพลังไฟในตัวคุณนะคะ ของโทนี่โรบินนะคะ อ่านแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เรามีพลังค่ะอ๋อภาพเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว พลังขึ้นมาเลยใช่ไหมคะน้องปานด้วยยาลูกฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ สิ่งที่จะสร้างพลังให้กับคุณได้ คุณจะต้องตั้งคำถามให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะว่า แต่ละวันนั้นนะคะ ถ้าตื่นมาตอนเช้าบางคนอาจจะหมดพลังนะคะ หรือว่าไม่มีแรงที่อยากจะตื่นนะคะ มันจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่เราจะต้องเพิ่มพลังให้กันให้ตัวของเราเองนี่แหละเพราะตัวของเราเองนี่เป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้ใครหลาย ๆ คนที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ รู้ไว้เลยค่ะว่า พลังงานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณไม่มีพลังนั้น คุณไม่สามารถที่จะพา ตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวครูนูขอตั้งกล้องก่อนนะคะ เราจะตั้งกล้องได้แล้วเราก็ถึงจะ <laughs> บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวคุณนูให้ดูวิวก่อนเนาะ สวยสดใสมากเลย เดี๋ยวคุณนูขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ จะได้ไลฟ์ให้ความรู้กันนะคะ บรรยากาศดี พลังงานดี คุณนูเป็นคนหนึ่งที่ มีพลัง ในทุกๆวันนะคะ ถึงแม้ว่าตอนใหม่ๆมาแรกๆที่ ยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ก็ไม่รู้หรอกว่า พลังงานเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเรานะคะ แต่พอเราได้ขึ้นมาอยู่ในจุดนี้แล้วเราเลยรู้ว่า จริงๆแล้วพลังงาน มีส่วนสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คุณหนูตั้งกล้องก่อน เอียงหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้ได้กลายมาเป็นผู้ให้อยู่ ใน อ่า บนโลกออนไลน์ คุณหนูได้เจอกับโลกออนไลน์แล้วทำให้คุณหนูมีความสุขมากเลยค่ะ ทำให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่าง ได้รู้ได้พัฒนาตัวเอง และมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คุณหนูขอจัดกล้องก่อน อ่า เอ้ย สวัสดีค่ะ เอ้ยวันนี้คุณหนูมาในชุดสีชมพูนะคะ วันนี้หลายคนนะคะ ที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันอยากที่จะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ยิ่งตอนเนี้ยหลายคนขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วนะคะ แล้วมีความรู้สึกว่า อยู่บนโลกออนไลน์อ่ะ เห็นคนทำกันเยอะแล้วนะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่พลังตกนะคะ เราจะทำยังไงที่สามารถที่จะสร้างพลังให้กับตัวของเราเองได้ในทุกๆวันนะคะ ซึ่งพลังงานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าวันนี้เราไม่มีพลังงานที่ดีนะคะ เราก็จะไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เลยค่ะ ครูโนเองเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่จริงๆแล้วอ่ะ เราเป็นคนที่มีนิสัยมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ แต่ในเมื่อเราอยู่ในโลกออฟไลน์นั้น ไม่มีใครมาบอกเรา ไม่มีใครมาสอนเราในเรื่องนี้นะคะ พอได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์มันเลยทำให้ครูโนเป็นคนหนึ่งที่ขอบคุณโลกออนไลน์มากเลยค่ะ ที่ได้ทำให้ครูโนได้มีชีวิตใหม่ที่ดีที่สุดนะคะ ไม่คิดว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้ไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ ในความดีของเรานั้นก็คือจิตใจหรือว่าภายในของเรานั้นนะคะ ไม่มีใครสามารถมาสอนให้เราได้รับรู้เรื่องราวแบบนี้ ที่รู้ว่าพลังงานที่ดีนั้นจะสามารถนำพาตัวเราไปสู่เส้นทางความสำเร็จ ไม่ว่าจะความสำเร็จในโลกออฟไลน์ หรือว่าความสำเร็จในโลก ออนไลน์นะคะ แต่ยุคนี้ไม่มีใครปฏิเสธ ว่าโลกออนไลน์นั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับทุกๆคนนะคะ หลายคนอยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะ แต่ไม่รู้ว่า จะสามารถพาตัวเองไปสู่เส้นทางความสำเร็จได้ยังไงนะคะ คุณนูก่อนหน้านั้นที่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ พอเราได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้ค้นคว้านะคะได้เข้าใกล้คนสำเร็จนะคะ อยู่กับคนสำเร็จนะคะสำเร็จในต้นแบบของเราค่ะ คุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องใดนั้น คุณก็เอาตัวคุณไปใกล้ในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นอ่าสาย แบบอาชีพไหนนะคะ คุณชอบแบบไหนนะคะ คุณจะต้องหาต้นแบบของคุณ ว่าคุณจะ เดินทางไปสู่จุดจุดนั้นได้ยังไงใช่ไหมคะ และการที่เราจะพาตัวเองไปถึงจุดที่เราใฝ่ฝัน หรือว่าความฝันเป้าหมายที่เราต้องการนั้นนะคะ ก็คือสิ่งหนึ่งนะคะ คุณจะต้องมีพลังงานที่ดีค่ะ และวันนี้นะคะ การที่เราจะสามารถทำให้ตัวเราเองนั้นมีพลังงานที่ดีนั้นนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ ซึ่งการที่เราคำมีคำถามที่ถูกต้องให้กับตัวของเราเองนั้นนะคะ มันจะทำให้คุณสร้างพลังงานให้กับตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ เช้านี้นะคะ มันอาจจะสายแล้วแต่บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยค่ะ สวยสดงดงามนะคะ ด้วยธรรมชาติสีเขียวนะคะครูนูเองโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาอยู่ท่ามกลางท้องทุ่งนา และก็ได้รู้เรื่องราวมากมายของคนสำเร็จทำให้เราได้ บรรลุ ในหลายๆเรื่องนะคะ ถึงอาจจะยังไม่ถึงแบบจุดสุดยอดมาก แต่ว่าแค่วันนี้เราได้ถึงจุดหนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน และมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากและได้รับพลังอย่างมากเลยนะคะ มันเลยอยากจะทำให้ครูนูกลายเป็นคนหนึ่งที่ นำมาส่งต่อ เรื่องราวดีๆนี้ให้กับทุกๆคนนะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้เนาะ นานเลยกว่าจะเข้าเรื่องนะคะ <laughs> คำถามแรกเลยนะคะ วันนี้ถ้าคุณนะคะ อยากจะสร้างพลังให้กับตัวเองในตอนเช้า ในแต่ละวันนั้นนะคะ คุณจะต้องถามตัวเองก่อนว่า วันนี้คุณมีความสุขกับอะไรบ้าง คุณได้ทำอะไรนะคะ ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า วันนี้เป็นวันที่ฉันโคตรโชคดีมากๆเลย ฉันมีความสุขมากๆเลยนะคะ ตั้งคำถามให้กับตัวเองในทุกๆวันค่ะ เพราะว่าถ้าเรา มีชีวิตอยู่ไปวันๆและเราไม่เคยตั้งคำถามให้กับตัวของเราเองนั้นนะคะ มันยิ่งจะทำให้เรารู้สึกไม่มีพลังหมดหมดแรงนะคะ อยากจะสำเร็จในโลกออนไลน์ หรือแม้กระทั่งโลกออฟไลน์นะคะ ต้องถามตัวเองก่อนว่าวันนี้คุณมีความสุขในการทำสิ่งไหนบ้างนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะ อยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ขึ้นมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าสำหรับฉันนะคะ ต้องถามตัวเองก่อนนะคะ ว่าคุณขึ้นมาแล้วคุณมีความรู้สึกมีความสุขหรือเปล่าอย่างครูนูเองนะคะครูนูขึ้นมาออกมาหน้าจอทุกๆวันนะคะ ออกมาทุกวันเลยก็ว่าได้ค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่ได้รู้จักนะคะ ถึงแม้ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้อะไรหรอกว่า การที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะมันจะเป็นแบบไหนมันจะเป็นยังไงแต่เราอยากจะเก่งไงคะเราเลยขึ้นมาทุกๆวันและเรารู้ว่า ยิ่งเราทำแล้วเรามีความสุขค่ะ คุณหนูถามคำถามนี้กับตัวเองทุกวันนั้นทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราทำสิ่งที่มันมีความสุขนั้น มันเลยอยากจะให้ทำต่อไปในทุกๆวันนะคะ ทำด้วยความสุขทำด้วยความสนุกและทำบนพื้นที่ของความสำเร็จนะคะ เรียนรู้พัฒนาตัวเองทุกๆวันนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่ไกล เป็นคนที่มีความสุขในสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณทำนะคะ ถ้าวันนี้คุณทำงานที่คุณไม่ได้รักคุณไม่ได้ชอบนะคะ คุณจะมีการหมดพลังและไม่มีพลังใจและหมดแรงแน่นอนค่ะ ดังนั้นอย่าลืมถามตัวเองนะคะ ในทุกๆวันว่าวันนี้ฉันมีความสุขกับการทำอะไรนะคะ คุณมีความสุขกับการทำอะไรให้คุณไปทำในสิ่งสิ่งนั้นค่ะ แล้วก็คำถามที่สองเลยนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ คุณถามตัวเองด้วยนะคะว่าคุณได้มีความรู้สึกตื่นเต้นกับการทำอะไรนะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่มีความตื่นเต้นในการทำอะไรเลย นั่นหมายความว่าคุณไม่มีพลังงานในชีวิตแล้วค่ะ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมาย หรือว่าบรรลุความสำเร็จบรรลุเป้าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ได้แน่นอนนะคะ เราจะต้องสร้างความตื่นเต้น สร้างความท้าทายให้กับตัวเรานะคะ ซึ่งสิ่งนี้เมื่อก่อนคุณนุก็ไม่รู้หรอกค่ะ แต่เราได้เรียนรู้ เราฝึกฝนในทุกๆวันเราภาคภูมิใจว่า ยิ่งเราเรียน ยิ่งเรารู้ ยิ่งเราสำเร็จในทุกๆวันนั้นนะคะ มันทำให้เรากลายเป็นคนที่ตื่นเต้นทุกวันที่เราอยากจะทำในเรื่องราวใหม่ๆนะคะ บางคนเห็นสิ่งใหม่ๆแล้วไม่อยากจะลองทำ คิดว่ามันคงเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ สิ่งที่ไม่น่าทดลอง ไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าท้าทายนะคะ แต่สำหรับครูนูแล้วได้รู้อะไรใหม่ๆ อยากที่จะลงมือทำค่ะ เพราะว่าเรา เองอยากจะให้ชีวิตของเรานะคะ เป็นอะไรที่แบบยั่งยืนถาวรนะคะ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องสร้างความตื่นเต้น สร้างความท้าทายให้กับตัวของเราตลอดเวลานะคะ แล้วก็คำถามที่สามเลยนะคะ วันนี้คุณต้องถามตัวเองด้วยนะคะว่า ทุกวันนี้คุณภาคภูมิใจในอะไรในชีวิตของคุณบ้างนะคะ ถ้าเราไม่มีความภาคภูมิใจในตัวของเราเลย หรือว่าไม่มีความภาคภูมิใจในสิ่งแวดล้อม ครอบครัว การเงินการงานอะไรของคุณเลยนะคะ ไม่มีความรู้สึกภูมิใจอะไรเลย หมายความว่านั่นคุณน่ะเป็นคนที่ไม่มีพลังอีกเช่นกันนะคะ การที่จะทำให้เรามีพลังสร้างพลังงานให้กับตัวของเราเองนั้น เราจะต้องรู้ค่ะว่าวันนี้เราภาคภูมิใจในสิ่งไหนในชีวิตของเรานะคะ เขียนมันออกมาค่ะ ยิ่งเขียนคุณจะยิ่งเจอนะคะ ใหม่ๆคุณนูก็ไม่เจอไม่เห็นหรอกค่ะ เราต้องเป็นการฝึกฝนค่ะ คำถามทุกคำถามที่จะถามให้กับตัวของเรานั้น มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝน ถ้าเราไม่ฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหน คุณก็ไม่มีทางที่จะรู้หรือว่าไม่มีทางที่จะนำพาตัวเองก้าวหน้าหรือเติบโตได้เลยนะคะ แล้วก็คำถามที่สี่เลยนะคะ วันนี้คุณจะต้องถามตัวเองด้วยนะคะว่า คุณน่ะมีความรู้สึกแบบว่า ทุ่มเทกับอะไรสิ่งไหนนะคะการที่เราทุ่มเทกับการที่เราอยากจะเปลี่ยนชีวิตการที่เราอยากจะพัฒนาตัวเองและพาตัวเองน่ะไปสู่จุดหนึ่งที่เราพึงพอใจนะคะ เราจะต้องทุ่มเทมันขนาดไหนนะคะวันนี้เราอาจจะยังทุ่มเทได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าเรายังทำไม่เต็มที่ใช่ไหมงั้นเราก็ต้องทุ่มเทให้เยอะกว่าเดิมนะคะเพราะการทุ่มเทนั้นมันจะพาให้คุณไปสู่เส้นทางความสำเร็จแน่นอนนะคะและการที่เราทุ่มเทในการเทรนตัวเองทุ่มเทในการทำในสิ่งที่เรารักนั้นนะคะทุกการทุ่มเททุกการกระทำนั้นมันไม่เคยสูญเปล่าแน่นอนค่ะ หลายคนรู้สึกว่าอยากจะสำเร็จในหน้าที่การงานไม่ว่าจะในโลกออฟไลน์ในว่าไม่ว่าจะในโลกออนไลน์นะคะแต่ไม่คิดที่จะทุ่มเทนั้นมันก็ไม่มีทางที่จะพาให้คุณไปคว้ารางวัลที่คุณต้องการแน่นอนค่ะ แล้วก็คำถามที่ห้าเลยนะคะวันนี้นะคะคุณจะต้องถามตัวเองว่านะคะว่าเออแบบเราวันนี้ เราได้เป็นที่รักของใครเราทำตัวให้เป็น ที่รักของผู้คนแล้วหรือยังนะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าการที่เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองนั้นนะคะเราจะมีความรู้สึกเราไม่มีใครรักเราไม่มีใครชอบนะคะแต่ตอนนี้ยุคออนไลน์นะคะมันทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถเป็นที่รักให้กับผู้คนได้นะคะโดยการที่คุณออกมาเป็นผู้ให้ค่ะ ออกมาเป็นผู้ให้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะหรือว่าถ้าวันนี้เรารู้ว่าเราอยากจะได้สิ่งไหนนะคะ เราแค่ให้สิ่งนั้นออกไปก่อนค่ะแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมาบางคนอยากจะเป็นผู้ให้บางคนอยากจะได้รับนะคะแต่ไม่เคยคิดที่จะออกมาเป็นผู้ให้เลยนะคะเราก็คงจะไม่ได้รับในสิ่งที่เราอยากจะได้ค่ะหรือแม้บางครั้งคุณอาจจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการแต่คุณไม่เคยให้มันออกไปวันหนึ่งนะคะสิ่งที่คุณได้รับนั้นมันก็อาจจะหมดไปค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนคุณนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในโลกออฟไลน์นะคะเราปกติเราก็เป็นผู้ให้อยู่แล้วค่ะคุณนูเป็นคนชอบการให้ให้ให้ความรู้ให้ปัญญานี่ยิ่งชอบเลยค่ะเวลาที่ไปทำงานหรืออะไรเรารู้สึกว่าเราเก่ง เรามีความถนัดเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องไหนนะคะยิ่งเวลาที่ทำงานนะคะใครมาถามครูนูนี่ครูนูชื่นชอบมากเลยกับการแนะนำนะคะแล้วก็กับการช่วยเหลือนะคะมันเลยทำให้ครูนูกลายเป็นคนหนึ่งได้มาอยู่ณจุดนี้เพราะว่านั่นมันเหมือนกับว่าเรารู้ว่าวันนี้เราเกิดมาเพื่อสิ่งไหนนะคะเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมด้วยนะคะคุณอย่าบอกตัวเองนะคะว่าเป็นผู้ให้อย่างเดียวคุณจะต้องเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมด้วยค่ะ การที่เราได้รู้นะคะว่า เราอ่ะ จะเป็นที่รักได้ยังไงใช่ไหมคะเราก็ต้องให้สิ่งที่ คนอื่นอยากจะได้นะคะเหมือนกับว่าความรู้เล็กๆน้อยๆของคุณนะคะในวันนี้มันอาจจะเล็กน้อยแต่คุณเห็นว่ามันมีประโยชน์กับผู้คนมากมายคุณให้สิ่งนั้นออกไปคุณยิ่งจะได้รับความรู้กลับคืนมาค่ะ หลายคนวันนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะได้เงินอยากจะได้ความสุขที่แท้จริงแต่ไม่เคยให้อะไรออกไปเลยนะคะหวังแต่อยากจะได้เงินเงินเงินอย่างเดียวเท่านั้นนะคะคุณจะต้องให้มากกว่าที่คุณได้รับกลับมานะคะบางคนแบบ ขายสินค้าหรือว่าขายคอร์สก็ตามค่ะ เราจะต้องซื่อสัตย์ด้วยเวลาที่เราบอกเขาว่า เราจะทำแบบนั้นแบบนี้พอเขามาเรียนกับเราหรือว่าเขามาซื้อสินค้ากับเราแล้วแต่เราไม่ได้ซื่อสัตย์ในสิ่งที่เราพูดไปอันนั้นก็จะสามารถทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่คนอื่นนะคะเห็นเราว่าเราไม่ได้เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงนะคะและแค่เราแค่ต้องการเงินจากเขาค่ะวันนี้เราจะต้องเป็นผู้ให้ที่แท้จริงก่อนนะคะไม่ใช่แค่อยากอย่างเดียวนะคะ เราต้องคิดถึงเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะเวลาที่เราอยากจะจ่ายเงินให้ใครสักคนนั้นเราก็อยากจะได้ของที่มันคุ้มค่าจริงๆและอยากจะได้ความซื่อสัตย์จากเขาด้วยนะคะฉะนั้นวันนี้ครูเองเป็นคนหนึ่งนะคะได้รู้อะไรมาหลายๆอย่างค่ะสิ่งไหนที่เราได้รู้มาแล้วมันใช่สำหรับเรานะคะเราก็แบ่งปันออกไปแต่สิ่งไหนที่เราได้รับมาแล้วมันไม่ใช่นะคะ เราก็จะไม่แบ่งปันให้ใครค่ะเราจะเก็บเก็บมันไว้เป็นครูให้กับตัวเองนะคะ และก็จะทำให้กับผู้อื่นให้มากที่สุดกว่าที่เราได้รับมานะคะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรากลายเป็น ที่รักนะคะและการที่เราจะกลายเป็นที่รักได้นั้นเราก็จะต้องให้ความรักความจริงใจที่แท้จริงออกไปก่อนค่ะอ่าแล้วก็คำถามถึงไหนแล้วเอ่ย <laughs> คำถามที่ที่ไหนแล้วที่หกแล้วนะคะอืม วันนี้นะคะคุณต้องถามตัวเองว่าคุณสำนึกรู้คุณอะไรบ้างในวันนี้นะคะ คุณหนูเองเป็นคนหนึ่งนะคะเมื่อก่อนก็ไม่ได้รู้สึกไม่รู้จักอะไรหรอกคำขอบคุณอะไรเราก็พูดเป็นปกตินะคะแล้วก็แต่ว่าเราพูดไปแบบนั้นเรารู้ว่าเออมีคนให้ของเรานะคะเราก็ขอบคุณนะคะ แต่ว่าเราไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วในทุกขณะจิตของเราเราควรที่จะขอบคุณนะคะการที่ขอบคุณนั้นมันจะทำให้เรานะคะรู้จักสำนึกรู้คุณและยิ่งเราขอบคุณในสิ่งสิ่งไหนสิ่งนั้นจะเพิ่มพูนใช่ไหมคะอันนี้ก็เมื่อก่อนไม่รู้หรอกค่ะแต่เรายิ่งเรียนยิ่งรู้ยิ่งเรียนยิ่งสำเร็จนะคะเพราะเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นยอดมนุษย์นะคะฉะนั้นแล้วตอนนี้คุณจะต้องสำนึกรู้คุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแม้กระทั่ง สิ่งที่เราต้องสำนึกรู้คุณอยู่แล้วก็คือร่างกายของเรานะคะแล้วก็พ่อแม่ของเราและก็ครูบาอาจารย์ทุกคนนะคะวันนี้คุณต้องถามตัวเองด้วยว่าคุณได้สำนึกรู้คุณกับอะไรแล้วบ้างนะคะคุณนูเองเป็นคนหนึ่งที่ เมื่อก่อนอยู่ในโลกออนไลน์ไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมคะแต่พอได้ขึ้นมาโลกออนไลน์ได้รู้อะไรเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับการสำนึกรู้คุณการสำเร็จ ในชีวิตที่มั่นคงถาวรนี่แหละมันเป็นจุดหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณสำนึกรู้คุณมากๆและก็รักและขอบคุณโลกออนไลน์อย่างสุดจิตสุดใจเลยค่ะเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ขึ้นมาเรียนรู้บนโลกออนไลน์นะคะ คุณจะไม่มีทางรู้อะไรเลยนะคะบางครั้งเราคิดว่าเรารู้เยอะแล้วแต่จริงๆแล้วไม่ไม่ได้รู้อะไรเลยสักอย่างเลยสำนึกรู้คุณโลกออนไลน์ที่สุดในโลกเลยค่ะแล้วก็เหมือนว่ามันทำให้เราได้เจอสิ่งใหม่ๆเจอชีวิตใหม่นะคะเจอเรื่องราวดีๆมากมายนะคะและต่อยอดให้เราไปสู่เส้นทางแห่งความฝันที่มั่นคงและถาวรนะคะขอบคุณโลกออนไลน์ขอบคุณครูบาอาจารย์บนโลกออนไลน์นะคะ คุณนูเองเป็นคนหนึ่งที่ โลกออนไลน์นะคะครูนูรู้จักครูเอสุรัญญาคนแรกเลยค่ะบนโลกออนไลน์นะคะไม่เคยรู้จักใครเลยค่ะแล้วก็ต่อมานะคะครูเอก็ติดตามครูเอได้เมื่อปีที่แล้วนี่เองค่ะเพิ่งรู้จักนะคะตั้งตลอดชีวิตไม่เคยรู้จักอะไรเลยนะคะแม้กระทั่งการขายออนไลน์หรืออะไรเราไม่รู้จักเพราะเราทำงานแบบใช้แรงแลกเงินอย่างเดียวก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวนะคะ แต่พอเราได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะเราเลยอยากที่จะพาชีวิตของเราไปสู่เส้นทางที่มั่นคงถาวรนะคะเลยทำให้ครูนูค้นหานะคะโลกออนไลน์นะคะแล้วก็เลยได้เจอครูเอนะคะแล้วก็ทำให้ครูนูได้เจอโค้ชใหม่นะคะแล้วก็พอเจอโค้ชใหม่แล้วถึงรู้จักอาจารย์บัณฑิตนะคะแล้วก็มาเจอครูรุ้งนะคะและครูรุ้งก็พาให้ครูนูมาเจอครูสิตานะคะนี่แหละ พอครูนูได้ติดตามครูโค้ชต่างๆมันทำให้ครูนูกลายเป็นคนหนึ่งที่ รู้สึกตัวเองว่าครูนูโคตรยอดเยี่ยมเลยแล้วก็สุดยอดที่สุดเลยนะคะ แล้ววันนี้คุณนะคะได้ถามตัวเองหรือยังและได้สำนึกรู้คุณอะไรบ้างนะคะกับสิ่งที่คุณได้พัฒนาและเติบโตขึ้นมาในทุกๆวันนี้นะคะทุกความสำเร็จนะคะของคุณนั้นมีใครสนับสนุนคุณ ให้คุณมาถึงณจุดนี้บ้างนะคะแต่อย่าลืมขอบคุณพ่อแม่นะคะที่เขาทำให้เราได้เกิดมาและทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งนะคะที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูขึ้นในทุกๆวันนะคะและอย่าลืมขอบคุณตัวเองขอบคุณครอบครัวของเรานะคะครูบาอาจารย์ทุกคนนั้นมันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับอยู่และเราอยู่แล้วค่ะถ้าไม่มีเขามาแบ่งปันมหาปัญญาให้กับเราเราก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จในชีวิตได้แน่นอนค่ะ ถ้าวันนี้เราได้รู้จักครูบาอาจารย์ใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ เราจะไปเจออีกมากมายค่ะเพราะว่าโลกใบนี้นะคะมีคนสำเร็จอีกมากมายที่เขาทิ้งร่องรอยความสำเร็จเอาไว้คุณจะต้องหาเส้นความสำเร็จของคุณให้เจอนะคะว่าคุณต้องการเป็นแบบไหนคุณหาต้นแบบของคุณหาพี่เลี้ยงของคุณนะคะให้เจอและทำตามแบบเขาคุณก็จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะถึงแม้นะวันนี้ ยังไม่ถึงขั้นสำเร็จยิ่งใหญ่แต่อย่าลืมนับทุกความสำเร็จของคุณนะคะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นในทุกๆวันค่ะและจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่มีพลังยอดเยี่ยมเลยนะคะวันนี้คุณนูมแบบมีพลังมากๆเลยค่ะพูดยาวนานมากนะคะแล้วรู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะกัลยาณมิตรทุกคนแฟนเพจทุกคนนะคะที่เข้ามาหลั่งไหลถาโถมเข้ามาสนับสนุนครูนูทั่วทุกมุมโลกนะคะครูนูจะกลายเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกอีกคนนึงนะคะที่เป็นแสงสว่างดวงใหญ่ให้กับโลกใบนี้ค่ะเราทำทุกอย่างบนพื้นที่ความสำเร็จค่ะค่ะ <laughs> เพราะว่าในโลกออนไลน์นะคะ ไม่มีใครรู้กับเราหรอกเราสำเร็จมามากมายขนาดไหนนะคะวันนี้ครูนูเป็นคนหนึ่งที่เอาอดีตที่สำเร็จมานะคะมาผลักดันทุกๆวันนี้ทำให้ครูนูกลายเป็นคนหนึ่งที่มีพลังและเชื่อมั่นในตัวเองแบบสุดจิตสุดใจนะคะว่าสำเร็จง่ายๆสบายๆอยู่แล้วนะคะแค่เราเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะประตูแห่งความสำเร็จนั้นนะคะเปิดรอรับเราอยู่แล้วแต่ก่อนที่เราจะไปถึงประตูความสำเร็จนั้นนะคะคุณจะต้องสร้างพลังให้กับตัวของคุณเองในทุกๆวันนะคะ ถ้าไม่สร้างพลังแล้วไม่มีทางที่จะไปถึงแน่นอนค่ะฝั่งฝันของคุณจะอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้คุณก็ไม่มีทางไปถึงนะคะถ้าคุณไม่ยอมที่จะสร้างพลังให้กับตัวของคุณเองนะคะซึ่งการที่จะสร้างพลังได้นั้นนะคะคุณก็จะต้องถามคำถามกับตัวของคุณเองค่ะคุณนูไม่รู้ว่ามีใครคอมเมนต์หรือเปล่านะคะครูนูก็ แชร์ความรู้ออกไปด้วยความสุขและความรักนะคะทำทุกๆวันไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะคุณจะต้องใส่พลังงานแห่งความสำเร็จลงไปค่ะเพราะยิ่งคุณทำงาน คุณออกหน้ากล้องแบบนี้แหละอันนี้มันหมายความว่าอันนี้งานของคุณนูนะคะมันเป็นงานที่คุณนูรักมากเวลาที่คุณนูออกหน้ากล้องคุณนูก็จะใส่พลังงานแห่งความสำเร็จลงไปทุกครั้งค่ะและเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับเรานะคะอย่าลืมนะคะว่าการที่เราจะสำเร็จเราจะต้องมีพลังงานที่ดีเท่านั้นถ้าคุณมีพลังงานลบคุณไม่มีทางที่จะสำเร็จได้แน่นอนค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้อยากจะสร้างพลังให้กับตัวเองจงถามคำถามที่ถูกต้องให้กับตัวเองนะคะเดี๋ยวคุณนูทวนให้อีกทีเนาะ คุณนูพูดยาวมากเลยนะคะมีความสุขเหลือเกินนะคะกับธรรมธรรมชาติแบบนี้นะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วคำถามแรกวันนี้คุณจะต้องถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นคุณมีความสุขหรือเปล่าหรือคุณมีความสุขกับการทำสิ่งไหนไปทำสิ่งสิ่งนั้นค่ะแล้วก็คำถามที่สองเลยนะคะวันนี้นะคะคุณรู้สึกว่าคุณตื่นเต้นกับสิ่งไหนนะคะ ถ้าคุณยังไม่ตื่นเต้นเราก็สร้างความตื่นเต้นสร้างความท้าทายให้กับตัวของเราเองได้ด้วยตัวเราเองนะคะโดยการคิดถึงสิ่งที่เราต้องการนะคะ ฝึกฝนค่ะฝึกฝนทำนะคะไม่เป็นไรค่ะคุณเองก็ฝึกฝนค่ะ วันนี้เราอยากจะสำเร็จถ้าเราไม่ฝึกฝนตัวเองแล้วเราจะสำเร็จได้ยังไงใช่ไหมคะแล้วก็คำถามที่สามเลยวันนี้นะคะคุณภาคภูมิใจอะไรกับตัวของคุณเองบ้างในชีวิตของคุณเนี่ยคุณภาคภูมิใจอะไรบ้างนะคะแล้วก็คำถามที่สี่เลยนะคะวันนี้คุณได้ทุ่มเทอะไรให้กับตัวของคุณเองบ้างนะคะ คุณอยากจะสำเร็จในเรื่องไหนคุณได้ลงมือทำได้ทุ่มเททำในสิ่งสิ่งนั้นแล้วหรือยังนะคะแล้วก็คำถามที่ห้าคือวันนี้ คุณรักใครใครรักคุณบ้างนะคะการที่ <laughs> ลมพัดนะคะการที่คุณ จะเป็นที่รักหรือว่าการที่คุณจะรักใครนั้นคุณก็จะต้องออกมาเป็นผู้ให้ก่อนนะคะการที่เราออกมาเป็นผู้ให้นั้นนะคะยุคนี้ยุคออนไลน์นะคะเราออกมาเป็นผู้ให้ทางหน้าจอโทรศัพท์นี่แหละแต่คนเห็นคุณเยอะแยะมากมายนะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วสำคัญที่สุดเลยนะคะคุณจะต้องออกมาเป็นผู้ให้เพื่อที่อยากจะได้สิ่งไหนอยากจะได้รับความรักคุณก็ต้องให้ความรักออกไปก่อนนะคะ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่คำถามที่ไหนแล้วเอ่ยคำถามที่หกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณหนูสลมมันนี้ละอ่าแป๊บหนึ่งนะคะ ปรับกล้องแป๊บหนึ่งก่อนสรุปเนาะสรุปแล้วอ่า ถึงไหนแล้ว แล้วก็คำถามที่หกเลยนะคะคุณได้สำนึกรู้คุณกับอะไรแล้วบ้างนะคะวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณได้สำนึกรู้คุณกับสิ่งไหนที่มันผลักดันและพาตัวคุณให้มาถึงจุดจุดนี้นะคะอย่างครูนูเองได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ครูนูรู้สึกสำนึกรู้คุณโลกออนไลน์มากๆเลยค่ะเพราะว่าถ้าครูนูไม่ได้มาหยุดจุดจุดนี้นะคะครูนูจะไม่รู้เรื่องราวอะไรใหม่ๆเลยและก็จะไม่สามารถพาตัวเอง มาเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เหมือนที่ครูนูทำในตอนนี้ได้เลยนะคะครูนูอาจจะเป็นผู้ให้อยู่ในโลกออฟไลน์นะคะก็ให้แค่คนคนเดียวอะไรแบบนี้เนาะแต่วันนี้ออกมาให้แบบ เอามาให้ด้วยใจจริงด้วยความสุขนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าขอบคุณโลกออนไลน์สุดจิตสุดใจ ขอบคุณครูบาอาจารย์บนโลกออนไลน์ที่ให้ มหาปัญญากับครูนูมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ ที่มาถูกทางสุดๆแล้วนะคะ เพราะว่าได้ไปอ่านหนังสือเล่มนึงนะคะ เขาบอกว่าเราจะได้ทำงานในสิ่งที่มันตรงกับใจเราอะเหมือนว่า เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณต้องทำงานนั้นด้วยการใส่พลังแห่งความสำเร็จลงไปเท่านั้นนะคะ คุณถึงจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งชมสดและก็ย้อนหลังนะคะ ครูนูเองจะเป็นคนนึงนะคะ ที่จะฉายแสงในทุกๆวัน และก็เชื่อมั่นว่าแสงนั้นจะแผ่ขยายออกไปทั่วทุกมุมโลกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนู และก็ขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะ ขอส่งพลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ อย่าหยุดเดินนะคะ ถ้าตราบใดที่คุณหยุดเดินแล้วนะคะ คุณก็จะถึงประตูแห่งความสำเร็จของคุณช้าลงนะคะ เดินต่อไปค่ะ เพราะว่าชีวิตของเรา มันเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นและท้าทาย เกิดมาครั้งหนึ่งนะคะ ต้องลองทำในสิ่งดีใหม่ๆ และก็เป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ